ผิดแล้วหญิงก็ได้เรื่องมาครับคุณผู้ชมเอาเรื่องนี้ก่อนที่ญี่ปุ่นก็มีตำนานแม่นาคเหมือนกัน
เฮ้ย
แม่นาคที่ญี่ปุ่น
มีคือของไทยอ่ะจะเป็นแม่นาคแบบเวอร์ชันที่ทุกคน
ค่ะ
คุ้นเคยกันใช่ไหมคะพอหญิง search ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยหญิงก็ไปสะดุดคำหนึ่งมันคือคำว่าโออิวะที่มันแปลว่าแม่นาคเหมือนกันแต่คือใช่แต่คำว่าแม่นาคเนี่ยหมายถึงว่าผู้หญิงที่มีลูกติดแล้วก็เสียชีวิตแต่ว่ามันเป็นเรื่องเล่าขานกันแบบนานมากๆประมาณแบบยุคโอเอโดะอะไรอย่างเงี้ยเอโดะอะไรอย่างเงี้ย
แค่ไหนนาน
ซามูไรซามูไร
ซามูไรเออใช่ยุคใช่ยุคแบบนานๆเลยเป็นเรื่องที่เล่าขานกันมาบอกว่าผู้หญิงคนเนี้ยเขามีลูกแล้วแล้วก็พอดีว่าสามีเขาเนี่ยเหมือนแบบอยากจะได้เมียใหม่
โอ้ยกสมุไร
เขาก็เลยฆ่าผู้หญิงกันเนี้ยคนเนี้ยตาย
อ๋อ พร้อมลูกในท้อง
พร้อมลูกด้วยพอฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยด้วยความที่แบบ เหมือน ผู้หญิงคนนี้ก็รักผู้ชายคนนี้มากด้วยว่าความมันก็แบบผู้หญิงคนนี้สามารถเลือกผู้ชายได้เพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้สนับสนุนอะไรเลยบอกว่าผู้ชายคนนี้อย่าเลยนะลูกในนู่นก็แบบไม่ได้รักผู้ชายคนนี้มากอยากแต่งงานกับผู้ชายคนนี้แต่งไปปุ๊บมีลูกปั๊บแล้วก็ผู้ชายก็อยากจะมีผู้หญิงคนใหม่พอฆ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยคือผู้ชายอ่ะต้องไปแต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่ใช่ไหมคะคืนวันที่แต่งงานกับผู้หญิงคนใหม่คนนั้นน่ะคือหน้าตาเขาปกติเป็นคนปกติสวยๆใช่ไหมแต่มันมีมันน่าจะมีแบบพิธีแบบเปิดห้องหอหรืออะไรใช่ใช่ไหมคะของคนญี่ปุ่นน่ะที่แบบคือเปิดผ้าออกมาปุ๊บก็กลายเป็นหน้าของภรรยาคนเก่าที่เละๆไปหมดเลยอะค่ะ
ที่เขาฆ่าเอง
ใช่ที่เขาฆ่าเองแล้วผู้ชายคนนั้นเขาเป็นซามูไร เขาอะตกใจมากแล้วก็กลัวสุดขีดเขาเลยหยิบดาบซามูไรค่ะฟันผู้หญิงคนที่เป็นเมียใหม่ตายคาที่เลย
โอ้